ปัง ปังเอ้ย ปังครับ สิงห์ทอง สิงห์ทอง โอ้ย มึนคักซะ พุ้นน่ะ มาเบิ่งพุ้นน่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะ บักหล่าอยากไปไส ฮะ อยากไปหาบักเฮงติ ปังปัง เอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เออ มีแต่สิไปอย่างเดียว เบิ่งมันไห้ คือจั่งมันสะอื้นนี่ล่ะ
อยากไป
ลองปล่อยมันเบิ่งก็ดูล่ะ
ว้าย
ฮะ
บ่ฮอด 1 นาที หนูแล่นบ่ทันเด้ มื้อคืนจั่งใดเนี่ย มื้อคืนแล่นเข้าเฮือนเขาเจ้าแหม เข้าไปในเฮือนแหม ในเฮือนจั่งซี้แหม
ติ
แม่นจ้ะ
เบิ่งเขาสิ
บ่
เออ บักหล่า บ่ไห้ดอกลูก แม่น้ำตาออกอีหลีล่ะฟ้า
แม่ไปหาเซิง
บักหล่าสิไปหาเซิงจั่งใด ตัวน้อยๆ จั่งซี้ก็เซิงเป็นอยู่ติ
หนูพามันไปเฮียนนั่น ไอ้นิกอยู่ ไอ้นิกเพิ่นมีหมาจั่งซี้แหละ ตัวแม่ เพิ่นบอกว่า ปีหน้าจั่งมาเซิง ปีหน้า หมาเพิ่นมีแต่สีฟ้าเต็มเลย
พุ้นน่ะ ซื้อตัวแม่มาเฮ็ด ขายลูกมันแหล้ว
ขาวลูกบักเฮงหมดเนี่ย
เนาะ
บักเฮงก็เลยเสื่องผิดอยู่
ตาฮักแม่ เออ สิงห์ทองก็สำบายเว้ย อย่าลืมเอาหมี่ เอาถ้วย เอาหยังไปเข้าไปไว้เด้อบักหล่า กับอันมาม่าแม่ซื้อมาให้สูน่ะ
ถ้วยอิหยังอะแม่
นั่นเด้ แนวกินแม่ซื้อมานั่น หมี่ผัดกินก็ได้นั่น หมี่กับมาม่าแม่ซื้อมานั่น ไปตลาดมาก็เลยเห็นหมี่กับมาม่าก็เลยซื้อ
ปังคุ้มเสื้อมือเฮงเบิดคืน
ติ
แม่นจ้ะ
เพราะว่ามันอยากไปหาบักเฮงติคัน
บ่จ้ะ มันสิไปหาหมาที่แม่ขัน
ปัง ปัง ปัง
บักเฮง
เฮง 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 เฮง
ปัง ปังเดาขา
เออ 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 เฮง เฮง เออ สิงห์ทองลุกเลย ปู้นน่ะ เฮงมาพี่ มาแล้ว บักดำมาแล้ว เฮงมา มาลูกมา เอื้อนน่ะ เออ นั่น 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 แม่บาดนี่
มึงเรียกหามึง
เออ นั่น แม่มันขึ้นอีหลีละฟ้า เฮงมาพี่ เฮงมาพี่เร็ว เออ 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 เพื่อน เพื่อน